อุ้ยมันโดดอุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนบแม่แซมไซคุณอาคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญเด้งจ้า ร้อนนะ
ก็นิดหน่อยครับ
ไปนี่เห็นอะไรปะ
ไหน
เนี่ย
เออ
ไป
ไปไหนครับ
เดี๋ยวพาไปหาอะไรเย็นๆเดี๋ยวพาไปลงสระ
คืออะไร ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ไปยืนอยู่ขอบสระซื่อๆ
ไม่เอา
บ่ได้ลง
ไม่เอา
มึงอะบ่เอาเดี๋ยวมึงจะถีบกูเดี๋ยวมึงไปหอดมองอะมึงอะนะไป
ทำอะไรทำอะไร
เร็ว เดี๋ยวสิไปซ่อนกุ้งซ่อนกุ้งเต้นกุ้งเต้นเอ้ย
กุ้งอะไร เอ้ ยแดกไม่เป็นเลย
เดี๋ยวมึงก็กินเป็นเองฮะละ
แดกได้เหรอ
ได้
เขาบอกมีพยาธิมีอะไรเยอะ
บ่มีซื้อ
เฮ้ยหมอเขาบอกนะ
อุ้ยมึงไปเสียหยังหมอเป็นไหนหมอเป็นยังไงหมอกินหยังเป็นกินหยังเป็น
หมอเขาบอกกินอะไรไม่ได้เลย
โอ้ย
มีแต่เชื้อโรคมีแต่มะเร็งเนื้อแดงอะไรเงี้ย
นั่นแหละนั่นแหละหมออายุยืนบ่ อายุยืนบ่
อายุยืนกว่าพี่แหละ
เฮ้ยกูบ่เสือดอกไปอย่าเสียเวลาเถอะ
เออไปก็ไปไปก็ไป
เร็วๆไป เดี๋ยวอันนี้นี่ลืมโอ้ย
โอ้ยลูกเล็กๆเนี่ยนะ
นี่แหละทำลาย ถิ่นไปหมด
ทำลายทิ้งเลยเหรอ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นทิศใจเย็นใจเย็นคนละทำลายทิศเดี๋ยว
ถีบทีเดียวหักเลยนะต้นไม้เนี่ย
ใจเย็นทิศใจเย็นใจเย็น
จะมีคนกดกูอีกเยอะอะไรไม่มีส้มตำกิน
พ อสองลูกพอไป
ครับผม
หนีไปนี่ไปโอ้โหม ทิศว่าลงมาซะ
อ่ะแล้วไงต่อ
มันสิควมบ้างนี่แหละมันสิบ่ได้กิน
กุ้งเต้นตำบักหุ่ง
นั่นแหละ
เย้
นั่นกูว่าแล้วตัวนั่นน่ะ นี่คือจังคดเก็บกดนะโอ้เนาะโอ้ยไป เอ้ย แมน เฮ้ย แมน เอา มึงอย่าเฮ็ดขวมดิโอ้เฮ็ดขวมเรียบร้อยแล้วนะบ่ได้กินได้บอกให้นะ ยัง โอ้ยขวมยังอยู่นี่ มัน
ไปช้อนเลยผมจะนั่งดูนะ
เอา ลงไปซ่อนทำไม
มันมีจริงเหรอ
นี่
เหรอ
โอ้ ไป
ทำยังไงบ้าง
นี่เนี่ยสวิงเนี่ย เอาคุดดินคุดดิน
ต้องลงไปด้วยเหรอ
บอนี่เอาขอบบอกเขาตะลิงตะลิงเนี่ย
โอเค
ถอดเกิบก็ถอดเกิบก้อมอย่าเขาลงเด้ เอาโอ้ยนั่นนะให้ว่ามันติดไปแล้วตัวนึงขนาด
ไม่มีครับ เฮ้ย เอ้ยไม่มีจริงว่ะเดี๋ยวชวนเยอะๆก่อน มันมีได้ไงวะ
นี่ นั่นแหละเอาวันนี้เอาไปร่อนน้ำก่อนร่อนน้ำก่อนเอาขี้ดินออกกันเอาขี้ตมออกมึงอย่าเอามา โอ้ยดีๆมัน กะอย่าให้มันติดพื้นทีละ
อ๋อห้ามติดดิน ห้ามเป็นคนติดดินเหรอ
แมน
จะเป็นคนไฮโซ
ดีๆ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  เนาะเนาะ
มีแต่ดินครับ
มีแต่ดิน
มีแต่ดิน นี่ไม่ได้ติดดินนะอันนี้ล้างแล้วไม่ออก เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองฮึบ
ประมาณนั่นแหละนั่นแหละว่ามันติดกุ้งติดมาอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นบ่น่ะ นั่นน่ะ
หนึ่งตัวท้วนหนึ่งตัวท้วน เบาๆลากติดหน้าดิน ติดหน้าดิน
โอ้ยเต็มเลย
เขาเลี้ยงทำไมมากุ้งเต้น
ไม่ได้เลี้ยง
อ๋อ วะ ได้แต่กรวด แล้วกุ้งไปไหน นี่นะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า เก็บไปนะ
เนี่ย
นั่นแหละมาให้
สนุกเลย
สมเลย
ไม่เห็นได้อะไรเลย
อ๋อ เพิ่งจะเพิ่งไทยโอ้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 
ตกน้ำ
อันนี้ตกน้ำไหลตกไฟก็ไม่นะ ไม่ตกน้ำไหลตกไฟไม่ไหม้นะ
เฮ้ย เฮ้ย มันไหล ดูดิ
โอ้แมนดอก
มันไหลดิดูดิ
มึงนั่นแหละโอ้
มันไหลพี่
มึงนั่นแหละ
ไม่เหมาะจริงๆ
โอ้ อันนี้เคยเฮ็ดบ่นี้หน่อย
ไม่เคยปกติเขาทำกันงี้เหรอ แล้วไอ้พวกที่ขายอ่ะ
เขาเลี้ยง
อ๋อเลี้ยงเหรอ
รู้สึกว่าเขาเลี้ยง
แต่นี่มันเสือกบังเอิญมีใช่ไหม น่ากินสุด
ๆอะไรนะ
ๆน่ากินสุดๆครับ
จริง
<laughs> น้ำดำขนาดนี้ น่ากินมาก
ไป
ความทิ้งเลยนะ
โอ้บักบ้าซ่อนกูสิได้แต่ละโตสิความถึงอยู่เลย
เอาไป
ไปหนี
เฮ้ยพี่
เฮ้ย ยัง
ลื่น
เดี๋ยว
อ๋อ
ของไผ่อะ
ไม่รู้ กินเลยเปล่า
ดี
ของพี่โจ
อ๋อ พี่โจขอผักหน่อยเด้อ
เออ
สำราญเราไปเลย
โอเค โอ้ย มีรากด้วยอ่ะ ขอลองเด็ดมั้ง ลองมั้งนะ
เออ
นิสัยดีกว่าพี่สำราญอีกอ่ะ
ใช่
มีราก
เร็วๆเถอะเดี๋ยวพี่โจสิมาหัว
บอกเขาแล้วบอกเขาแล้ว นี่ใช่ไหม
เออไปพอ
เอาสองนี้อ่ะ
เออสอง
อันนี้ผักสลัดใช่ไหม
แมน โอ้โห ใช่ละ เฮ้ยมันดีมันดีนี่อยู่
น้อยมาก
นี่อยู่นี่อยู่โอ้ยโอ้ เดี๋ยวว่าเด้อ
เยอะนะเนี่ย
เออเยอะนะเอาหน่อย
พออิ่มอ่ะ
เออ
นี่ไงเต็มเลย
บอกก็บอกเขา
น้ำกับน้ำเขากะละมังกับกะละมังเขา
แม่มาซอยกันรับผิดชอบยังติดคุกกันนะ น้องมาแม่
เขาไม่ว่าบอกเขาแล้ว
น่ามึงหาเลยเนี่ย
ผมต้องตีกุ้งก่อน
กุ้งอยู่ไสตุก เฮ้ยกูเอามาเห็นอย่างน้อยเนาะคนนี่แม่ โอ้ย
พี่โจมีหมดทุกอย่างเลยเนาะ มีสวนมีผักมีปลามีบ่อ โอ้ไม่ถึง10ตัวเลยอ่ะ
ไปใช้เมื่อไหร่ปะเนี่ย
ไม่ถึง10ตัวนะ
นี่แบบนี้
เนาะ
เฮ้ย ว่า
เกิน
เกินโอ้
เฮ้ยได้แล้วดิ นี่ได้แล้ว ได้แล้วเยอะ
ได้อะไร
ปลาดุก
ปลาดุก โอ้ยคุยเอ้ย
ทำอะไรไม่ได้ก็ขำขันไปก่อน
ตลกเด็ก
อ๋อล้างให้มันสะอาดเหรอ มันสามารถสะอาดได้ด้วยเหรอพวกนี้ อันนี้ไม่รู้
ก็ระหว่างพี่สำราญกับหมอเชื่ออะไร
เชื่อหมอดิ
เชื่อทำไมหมอ
จะตายวันตายพรุ่งอยู่แล้วยังไม่รู้ตัว
เชื่อทำไมหมอหมอมีอะไรดีถือไว้
หมอเรียนมา 6-7 ปี
โอ้ย เรียนไปแค่นั้นแหละหมอ
ใช่ไหม
อันนั้นก็หามอันนี้ก็หามอันนี้กินไม่ได้นะอันนี้กินไม่ได้นะเดี๋ยวเมื่อวานขึ้นเดี๋ยว
ก็นั่นแหละสุขภาพไง
หาม
แต่จริงๆมันก็ต้อง balance หน่อยไงใช่ปะล่ะ
โอ้ตายวันนี้หาม
ก็ balance หน่อยอะไรไม่ดีก็น้อยๆหน่อย
ปลาวะ
ปลาใหญ่ ได้หลายอยู่
โอ้ได้เยอะเนี่ยได้จานหนึ่งพอดีเลย
จริงเหรอเนี่ยแค่นี้เป็นจานแล้วเหรอ นี่ครับ วันนี้เรามาจับกุ้งเต้นกัน ได้ตัวใหญ่เลย น่าจะเป็นกุ้งตะวันออกเฉียงเหนือ กุ้งเต้นเนี่ยอย่าไปดูเลยดูผมเต้นเนี่ย
อะไรผมตู้ดีกว่าเฮ้ย
ดูผมเต้นดีกว่า
ของมึง
อะไรคือผมตุ้ย
มาตอนลงมาน้องมันสิบ่ได้กิน
โอเค
มา
แล้วก็ถือไว้อย่างงี้เหรอ
บัว ว่างพูดตำเอาสากมาตำครก
ไหนครก
พูดครกสากเอาป่ะ
โอเค
ดีๆนะมันจะแสลงมันนี่นะมีดนะนี่นะ นั่น ระวังบ่ได้นะ
นี่เนี่ย ต่อไม้ใช่ไหมเนี่ย เอาสากมาตำครก
พริกใส่พริกลงไปทีหลังกระเทียมมันนะ
ต้องบอกทีอย่างเลยเนาะต้องล้างไหมพริก
นะ
ต้องล้างไหม
ไม่ต้องล้างอะไรเนี่ยโอ้โห มีคอลลาเจนนะ
เด็ดคั่วก็พอเนาะ
ถูกต้อง
ลงบ่อได้เนาะ เป็นอาหารของปลา
ใช่
ก็ต้องเผ็ดๆอยู่แล้วตามสไตล์พี่สำราญ
เดี๋ยว มึงเบิ่งอันนี้พร้อมนะเบิ่งประคมพร้อมนะ
ทำไมน้อยจังอะ
ผมไม่รับหูรับตาไซนะ
ทำไมน้อยจังวะ
เดี๋ยวมันผ่านมาท่านเมิด
เฮ้ยน่าจะไม่น้อยหรอก
โอ้ คลายร้อนไหมน้อง
ไม่คลายอะคลายตรงไหนเนี่ย
ทำไม
มันคลายร้อนตรงไหนวะ
ก็นี่ไงอยู่ริมบ่อวิวบรรยากาศ
อ๋อเออจริงๆลมมันก็พัดอยู่นะ
เออนี่ไง
เออจริงลมมันก็พัดอยู่นะ
ดีก็นั่งห้องแอร์ไหม
ไม่เอาอ่ะ
ใส่กระเทียมน้ำ พอใส่พอดีบักทิศใส่หมดเลยตีทิศ
ไม่มันไม่เยอะสี่ประมาณไม่ถึง10หัวเอง
โอ้โห
เนี่ยตำพริกกระเทียมก่อนใช่ไหม
เออแมน
เรื่องส้มตำนี้ไว้ใจได้
ได้ไหม
ใช้แรงทำเป็นอยู่แล้ว พวกใช้แรงชอบมาก ดูดิตามอย่างกระฉากโฆษณา ตามโคตรสวยอ่ะ
เคยมาปลูกโฮมสเตย์อยู่นี่ดีไหม
<laughs> ปลูกทำไมวะ <laughs> เออแต่น่าแปลกนะผมรู้จักพี่มา
อืม
พี่เอาทุกอย่างเลยนะ
อืม
เหล้า
อืม
กัญชาน้ำท่อมยาบ้ายาอียาไอ
อืม เดี๋ยว
ยาม้าทั้งขายทั้งเสพ
บ่แม่นเนาะบ่แม่น
แต่พี่ไม่ดูดบุหรี่
บ่แม่นเนาะบ่แม่นบ่แม่น
แปลกนะเว้ย แปลกนะเว้ย เมียห้ามใช่ไหม
มันสิแปลกหลายบ้องมึงบ่นี่แหละนี่
แล้วเมียไม่ห้ามดูดม้าบ้างเหรอวะ
กูบ่ได้ดูด
ดูด
บักคุย
ไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดดูด
อ้าวกูบ่ได้ดูด
ดูด
เอ้า มึงเอาอยู่ใส่มาดูดมึงจะมาเถียงตัวกูนะ
ทำงานข้ามวันทั้งคืนบางทีมันต้องใช้แรงงานผมเข้าใจ
อ้าวใส่ก็ใส่เล่นสิเกี่ยวหยังอีนี่
มันไม่พอไงขาหนึ่งเว้ยอยู่ได้เป็นอีกวันหนึ่งเนาะ
ว่า
ไหนทำดิ อย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยว บ่แม่นบ่แม่น
เวลาเขาเสพใช่ไหม
โอ้ยบ่มี พอละทิศพริกโอ้โหกูว่าตำพริกกินแล้วบัดนี้
พอตำไปมันมีแต่กระเทียมว่ะต้องคอย balance พริกหน่อย
ก็นั่นแหละมาใส่พริกหลายหั่นมันนึงหั่นน่ะ
ไอ้นี่ ไอ้ความฝันคนแบบ ที่เขาเข้ามาทำงานกรุงเทพใช่ป่ะ
อืม
ว่าพอแก่แล้วอ่ะอยากปลูกบ้านอยู่ไร่อยู่สวนอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม
กับเอาเงินไปปลูกบ้าน
อืม
ที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อืม
ความคิดพี่เหมือนกันปะ หรือว่าไม่อยากกลับ
อยากกลับอยู่
ไปดิ
ไปทำที่อะไรกัน เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> รีบไป รีบกลับไป
ไอ้เหี้ยมึงก็แทกูอยู่คนเดียว
<laughs>
มึงจะเฝ้าอะไรกูไปไทยเนี่ย
ไม่ใช่อยากกลับใช่ไหมหมายถึงบ้านปลายอะไรเงี้ยเหรอ
มาบ้านปลายชีวิตยังแบบบ่มีแห้งเฮ็ดงานแล้วกระดอบ่แข็งคือบางยิ้มว่าเลย
<laughs> ก็คือเรามีที่อยู่แล้วใช่ไหมชนบท
มี
จะปลูกบ้านเล็กๆใช่ไหม
แมน
ทำไร่ทำนาทำสวนเหรอ
แมน ว่าจะเดี๋ยวว่าดีเวลาจะปลูกคฤหาสน์พุ่นละ
แต่ก็ดีเนาะ
อืม
ปลูกบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงผักเนาะ
อืม
มันก็อยู่ได้ไม่ต้องซื้ออะไรกินเนาะ
อืม
ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทใช่ไหม
เสียคือเก่าละ
ทำไมอ่ะ
ชื่อเราสเต็ก
ซื้อเหล้า <laughs> หมักเองดิ ส้มสาโทไงเทได้แล้วปรุงเลยปะ
ทีนี้มันมาท่านใจเด้ปรุงเลย
ไม่ใช่มะนาว
เอาหนูเอาอะไรมา
ว่า ฮะ
หนูเอา
คล้ายๆลำ
มึงเอาอะไรมา
อะไรมา
พุทราคล้ายๆพุทรา
พุทรามาทำไม มึงเอาพุทรามาตำเหรอ
ไม่เป็นไรใส่ได้ใส่ได้
ไอ้แบน
<laughs>
ไอ้แว่นมึงก็
มันก็เปรี้ยวๆเหมือนกันแหละ
ไม่ต้องใส่ก็ได้
มันไม่
เดี๋ยวไปขอพี่โจอ่ะต้องขอพี่โจละกูว่า พอเดินทางกลับบ้านมันจะไกลเกิน
โอ้ย
หนูเห็นมันเขียวๆหนูขอโทษ
ลูกมันเล็กๆอ่ะพุทรา
นี่ให้หยิบมาอ่ะ
ไอเยียวอ่ะ
หนูหยิบเอง <laughs> หนูเห็นมันเขียวๆ
ขอพี่โจไปพี่โจ ขอมะนาวหน่อย ขอยืมมะนาวหน่อยครับ
มาทำอะไรอ่ะ
มันยืมหยิบมาจากบ้าน
หนูหยิบผิดหนูหยิบพุทรามาหนูนึกว่ามะนาว
ขอยืม3 ลูกครับ
แต่ลมตืกเลยนะ
ย มนะเดี๋ยวมาคืน
เราต้องผ่าให้ไหมหรือมีอยู่มีดอยู่แล้ว
มีมีดพี่โจ
ผ่ามาเลยก็ได้พี่
โอ้โห
นะ
ไหนดูดิดูดิ โอ้เสียบดากกูว่า
พริกเยอะค่ะไอ้เหี้ยมะละกออีก
มันโอ้ย
น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยอ่ะ แม่งคือน้ำจิ้มซีฟู้ด
มึงปรุงไปก่อนกูจะไป
เอ
ฟานลูนี่ซะนะโอ
อผ่าเพิ่มดิ้
ยนกว่าจะใส่หลายจะใส่หลายน้อยเดียวเองพี่ท่านว่า
โอเค
เผ็ดจัดเลยนะมึงนะโอ้ยเดี๋ยวนี่มันน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะ ไม่
ก็นึกว่ามะละกอเยอะไอ้เหี้ยขอบคุณมากครับ
ครับเอาไปผ่าอีกนะมีจะมาเปล่า
ขอบคุณมากพี่โจ
เดี๋ยวผมเอามาคืน เดี๋ยวผมเลี้ยงให้โตแล้วมาคืน
กินได้เปล่าวะ
เอานะครับ
ได้พี่
ขอบคุณครับ
โจที่บ้านมีเบียร์กินไหมพี่
มีนะมีจริงนะ
มีเบียร์กินไหมพี่
ขายนะ
เอามาพี่พี่เอามาพี่
เอาจริงเปล่า
จริงพี่ผมพูดเล่นเนี่ยพี่
เอามาพี่เดี๋ยวหนูจ่ายตังค์ให้พี่
ผมไม่เคยพูดเล่นพี่พูดจริงพี่
พูดจริงด้วยเหรอ
จริงพี่ถูพี่
มีแต่เบียร์สิงห์นะ
มาพี่
กินได้ไหม ทานได้ไหมเบียร์สิงห์
อุ้ยพี่โอ้ยจะขันไปนะ คอไม่ถึงเหมือนบังเขาด้วย
เฮ้ย
ว้าทิศ โอ้มึงเฮ็ดยังให้มันพอดีแน่นอน
ไม่ใช่มะละกอมันเยอะเว้ยพี่ พี่ไม่รู้เวลาพี่กินส้มตำมันก็ใส่อย่างนี้
เฮ้ย
เหมือนพี่ไม่รู้เขาก็รู้กันทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ใจกับมึงเลย
อ้าวโถ ไอ้ส้มตำอ่ะไอ้เครื่องปรุงหลักก็คือผงชูรสนี่แหละ
มาใส่กัน น้ำนี่เหรอเฮ้ยน้ำนี่ล้างเดียวเหรอ น้ำกินป่ะเนี่ย ล้างหมดเนาะ
เอามากินได้ล้างได้น้ำกระเทียมดองเหรอ จะได้หวานๆใช่ไหม
เย็นไหม
ฮะเฮ้ยว้าว โอ้โหพี่โจเจ๋วเลยพี่
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวเปิดให้
เดี๋ยวผมอันนี้ผมยืมนะยืม
ได้
<laughs> ยืมเบียร์ด้วย
โดนเจ๋วพี่
เอาไป
โอ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับโอ้ย
โอ้บ้านพี่โจมีทุกอย่างเลย
สุดยอดพี่ นี่ขาด
ลองดิเย็นไหม
โอ้โหเจี๊ยบเลยพี่เอ้ย
หายเหนื่อยกันตรงนี้ใช่ไหม
ขาดนาลีนะ
ทำไมพี่ไม่กินเหล้ากับวงเนี่ยเขากินทุกวันนะ
ไม่เอาไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกันเหรอเดี๋ยวยิงกันใช่ไหม เขามีอาวุธนะ
ลองดิพี่โจมากิน
แล้วที่พี่กินเหล้ากับพวกทุกวันไม่ทะเลาะกันเหรอ
จะทะเลาะไม่กินเหล้าเฮ้ยไม่ได้ไป
ไม่พวกกินเหล้ามันชอบทะเลาะกันนะเว้ย
ไม่
มันชอบพูดจาแบบไม่เข้าหูอ่ะ
ผมจะเดินหนีเลย
จริงเหรอถ้าพูดจาไม่เข้าหูนะ
ใช่
พูดจาไม่เข้าท่า
ใช่พูดจา
วันนั้นเห็นกินไก่บางก็พูดจากันก็ไม่ค่อยเข้าท่านะฟังแล้วก็แบบยังไงยังไง
มันก็อย่างงี้ไม่เท่าไหร่ไงแต่ถ้าไปกินบางทีเจอพวกแบบโอ้โห
คอมเมนต์ไม่รู้จักกันเหรอ
คุยแบบคุยอยู่บนฟ้านู่นน่ะ
คุยยิ่งใหญ่ฮะ
เออใช่บางทีเห็นบางทีแม่งยังหมั่นไส้
ข่มเขาอีกเนาะ ข่มคุยข่มเราเนาะ
คุยทำเหี้ย
ใช่ไหม อันตรายนะกินเหล้าเนี่ยไปกินวงไม่ถูกอะโดนยิงตายนะ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
แม่งมีดเมิดอะไรเงี้ยแม่งจับได้นะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แทงถึงอะ
ใช่ใช่
ไอคนที่คุยบนฟ้านี่คือไอ้บังป่ะพี่
ไอ้เหี้ยบังเลยนะ
ไอ้บังครับ เอาที่เขาไปดูคลิปเดี๋ยวเขาก็ว่าเราอีก
นี่ผมทำอะไรนะ
มึงเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดดิโอ้
เออนึกว่าทำไม่ใช่ที่พูดไอ้เหี้ยน้ำเยอะจัด้
โอ ยเจิงแล้ว
เฮ้ยไอ้ตำแตงมันต้องน้ำเยอะ
แตงบาทมึงนี่บักคุ้ง
เออนั่นแหละมันต้องน้ำเยอะ เอามันใส่กุ้งกุ้งมันได้ไว้น้ำ
โอ้ย
ป๊าดโอ
นี่ที่พูด นี่ที่พูดชัดๆเฮ้ยมันมีกุ้งมันต้องมีน้ำ
ทำอะไรของมึง อ๋อมัน
ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้
เฮ้ยเอาไฟมาเฮ้ยต้มยำมาสินะ
เออผมขาดอะไรนะอ๋อ
มะนาว
รอบีบมะนาว
มะเขือเทศ
มะเขือเทศโอเค
ฟังดีๆนะโอว่าโอขาดอะไรรู้ไหมโอขาดความพอดี
อ่า เฮ้ยแต่ไปกินไปแล้วมันอร่อยเว้ย
เดี๋ยวเมื่อเช้าสูไปกินเลี้ยงที่ไหนมานะ
พนักงาน
เขาให้สูกินอะไรมาทำไมสู
แหลกไม่ไล่เลยแต่ละอย่าง
แหลก ไม่ไล่เลย
แดกไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไม
มันก็ไม่อร่อยไง
เหรอ
อาหารนี้นะ สวยแล้วสวย
โอเคช็อกโกแลต
หน้าตาสวยแล้ว
เอาอันนี้ลงไปคนด้วยนี่เดี๋ยวมาตักเดี๋ยวก่อนอุ้ยทำไมมันหวานจังเลยนะ
โอเคช็อกโกแลตคืออะไร โอเคช็อกโกแลตคืออะไร
มึงหูจักข้ามมันนี่บ่
โอเคซิกาแรตหรือเปล่า
เออนั่นแหละช็อกโกแลตช็อกโกแลตเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ไหมมันมียุคหนึ่งอ่ะใช่ไหม มันมียุคหนึ่งอ่ะโอเคซิกาแรตอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ยุคเก่าๆอ่ะนะแต่เกิดไม่ทันหรอก เออไม่ตอบเนี่ยว่าทำไมไม่สูบบุหรี่
นี่ยัง เอาก็ยังว่าแต่ก่อนอะสูบบัดทีนี้
อืม
แต่ก่อนสูบแล้วกินเหล้าพ่อมันนี่ อัน
มันสุขภาพเสียเกินเหรอ
ปูคนว่าให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างสูบยากับอันกินเหล้าเอาอันไหน
อ๋อ เออ ก็เลยเลือกใช่ไหม
เลยเลือกเอาสุราไม่ไล่
ใช่ไหม
ใส่เปลือกว่าเปลือกสิขมหนึ่ง
ไม่ต้องก็ได้โยนให้หมดกิน
ก็เลย กินแต่เหล้า
เนี่ยเดี๋ยวคลุกไปพอดีเห็นน้ำมาเยอะเงี้ยยิงคลุกไปพอดีเลย เนี่ยดูดิน่ากินจะตาย เลือกเอาปู่เขาให้เลือกใช่ไหมล่ะ
แม่นเอาซิมันก่อนบัดนี้เป็นแนวใด
ใส่อีกผมรู้
ใส่อีก
ใส่อีกใส่ให้ครบ2 ลูกอ่ะแล้วค่อยชิม
โอ้ยมึงน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วโอ้
<laughs> ผม เปรี้ยวหวาน เค็มเผ็ด มันจะตามรสตามนี้
พอแล้วพอแล้วนี่พอแล้ว
จริงเหรอชิมก่อนเหรอชิมก่อนเหรอ
มัน
มะนาวลูกเดียวเลยนะ
เออ
ปลาร้าโคตรเยอะเลยนะ เอามะนาวมาอีก ยังไม่เปรี้ยวเลย
โอ้โห
แม่งเค็มอย่างเดียวเลยเหมือนกินปลาร้าเปล่าๆเนี่ย
ก็สูไปใส่มันหลายเนาะ
เอา อยากได้น้ำมาเยอะ
เฮ้ยอหย่าง
ผู้ใหญ่บ้านประกาศอะไรวะ
หมากัดกัน ว่านใส่หมากัดกัน สูจะเอามีดนี่มาใส่ด้วยนี่มีดวัดด้วยนี่
เออมีดไม่คมเลยอ่ะ
ตามมาลายนะเนี่ย
มันเก่ามั้งหรือมันเอาไปหั่นอะไรกันเนี่ย
เอาหมูนั่นมาห
หมูอะไร
มูหนึ่งมา
<laughs> ทำไมอ่ะอ๋อจุ่มเหรอจุ่มน้ำจุ่ม
จิ้มด้วย
โอเค
อ๋อ
เดี๋ยวผมโยนแล้วสากตกไปน้ำพี่ว่ายไปเก็บนะ
โอ้
โอเคนะ
แหลมเลยสู
หนึ่ง
เดี๋ยวมึงเอาดีไม่ใช่เฮ็ดเหรียญ
<laughs>
โอ้ยหมอนี่เว้ย
ว่ายน้ำเป็นปะ
เป็น
สอนบ้างเลย
บัว
ผมว่ายไม่เป็นเลย ชิมไหม
บัวกินรส
โอเค
บัวซิม
เทเหรอ
รุ่นนี้บ่มีซิมเฮ้
ทางนี้หรือทางนี้
ทางนี้ทางนี้น้องทางนี้อยู่ทางนี้
โอเค
ได้
เป็นไง หน้าตามจะไม่มี
กูรอคุณเลย
โหเฮียหน้าตาดีว่ะ
หน้าตาดีมันคนฝานประคุงเลยนะ
โรยหน้ากุ้งครับ อย่างกับโอมากาเสะ ตายแล้วใช่ไหมอุ้ยยัง
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ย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  อุ้ยมันโดดอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
อย่าอุ้ยแห้งไหล
อุ้ย
ที่พี่โจสิมา
อุ้ย
จนตีนเลย
กลัว มันโดดกลัว กลัวกลัวกลัว
ไปกิน
กลัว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 มันโดด
โอ้ ย
กลัวกลัว
มึงก็ย่านคือโอ้
มันโดด
หนีวางลงวางลง
กลัว
วางลงตีละ
กลัวมันโดดเนี่ยเฮ้ย
มึงก็กลัวเกิน มึงบ้าเฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
มึงจะเฮ้ยดู เอาคนนี้มาเอานะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเป็นอย่างของมึงเดี๋ยวนี้เฮ้ย
มันโดดเข้าโดดออกเองได้ด้วยวะพี่ เมื่อกี้พอมันออกมามันก็เข้าไปใหม่
มันยังมีชีวิตอยู่เอากินไปนี่เอาไปเดะซ้อมมาทีเอาเนาะ
มันมีเป็นกระต่ายเนาะ
งานข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อ่ะสอนหน่อยดิกินยังไงกุ้งเต้นกุ้งเต้นมันอร่อยตรงไหนถามแบบคนไม่เคยกิน
กุ้งเต้นมันอร่อยตรงไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ๊กระเดี่ยววะเห็นเลยเจ๊กระเดี่ยว
เอากินทำไม
ไม่มันอร่อยตรงไหนกุ้งเต้น
บ่มันอร่อยบ่งไรบ่
ยังไม่รู้เลยใช่ไหมทุกวันนี้แล้วเนี่ยมันออกมาเนี่ย
ดูเอาออกมันคือว่ามันจะมีกินข้าวของมันหน่อยนึงเอาซิมเบิ้งเนี่ย เอาโตเดียวก็ได้เนี่ย
ต้องเอาตัวที่ตายไม่ตาย
แล้วแต่เธอ
เหมือนกันป่ะมันเหมือนกันไหมตัวที่ตายกับไม่ตาย
บ่ คือกันอันโตยังมาท่านตายสิมีอรรถรสกว่า
เอานะ มันเล็กไปเคี้ยวไม่เจอเลย
เอานี่เอาโดดๆเลย นี่เอา
กินได้ไหมเนี่ย
ได้อ๋อบ่ได้เขาใส่หยังเนี่ย
มันเป็นน้ำแปลกๆข้างใน
คันมันยังบ่ทันตายมันสิคล้ายกับว่า
พี่มานั่งฝั่งนี้
เป็นหยัง
พี่กินอ่ะแล้วมันเด้งอ่ะพี่โดดลงน้ำตลก
อ๋อ
ผมโดดผมไว้น้ำไม่เป็นเอาไหมตลก
เปียก กินก่อนเนี่ยหิว
เฮ้ย <laughs> ไม่ค่อย โอ้จริงจริงๆเขากินเป็นคำงี้ใช่ไหมถ้ากินเป็น20-30 ตัว
ก็งาน
นะหยำทีนึงอ่ะ กรอบๆใสๆใช่ไหมเด้งๆเอลชอบกินเหมือนกันนะสมัยก่อนอ่ะ
บอก
โหส้มตำเฮียอะไรโคตรเผ็ดเลย
แล้วก็สู้ใส่พริกมึงยัง
เนี่ย ผักสดๆผักไอ้สลัดอ่ะผักสลัดอ่ะคืออะไรไม่รู้ผักสลัด
ผักยังผั กกาดบ่
คอร์สมั้ง
เกินผักบอดสาร
แต่พวกนี้ ให้เป็นความรู้ กินเยอะไม่ดี ในตัวกุ้งมีพยาธิ
อ๋อ
ตรงแก้มกุ้ง พยาธิคล้ายๆอย่างไงคืออย่างเงี้ย เป็นพยาธิปากของงิ้ว เอ็กซิโลโฟเบีย ฟาร์เมซีน หรือเป็นพยาธิชนิดเดียวกับที่อยู่ในตัวตืดหมู ใช่ผมเรียนมาผมรู้
หมอได้สั่งบ่
จริงๆจริง
มั่วทั้งหมดอย่าไปเชื่อมัน กูเรียนพยาบาลมากูยังไม่เคยได้ยินเลยคำว่า phobia มันแปลว่ากลัวอีดอก
พวกคนกินกุ้งเต้นมันต้อง request ตัวที่เป็นๆด้วยใช่ไหมมันจะมีอารมณ์ใช่ไหม
แม่ ต้อง
มีอารมณ์กับกุ้ง
คนละอารมณ์
บ่คันกินตัวที่ตายแล้วคือจังแบบมันบ่แซ่บ กินตัวที่ตายคือว่าจัง
มันไม่สู้เราเนาะ
คือจังปรุงอันนี้คือเอาไปเฮ็ดสุกแล้วนะ
เออ
แต่แบบมันเต้นๆอยู่เขากินแบบ
สะใจเหรอ
เข้าใจแบบ
โอ้โห ซาดิสว่ะ
เป็นไงมึง เป็นไง
<laughs> ยังไงเนี่ยนักกับมึงอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออ เออ
เจอกูเคี้ยวอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เหี้ยซาดิส
งั้นบ่
ก็เหมือนอาหาร พวกไอ้นี่แหละหมึกช็อตใช่ไหมเป็นๆ
อืม
แต่นี่กุ้งเต้น
อืม
เข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึง กลัวด้วยแหละ กลัวกินเยอะเป็นอันตราย
บ่มีโรคเนาะ
<laughs> เดี๋ยววันนึงก็รู้อย่างเงี้ยเดี๋ยววันนึงก็รู้ อย่าไปกินดิบเยอะคนเราอ่ะ
บ่มี
กินแค่พอเป็นอัธยาศัยเป็นอรรถรส
<laughs> ครับ
อย่าไปกินเยอะอย่าไปกินเอาจริงเอาจัง
บ่ได้กินหลายอันนี้กินแค่ กินเอาอันนี้ซื้อ
เดี๋ยววันหนึ่งนอนเฮีย เด้งเหมือนกุ้ง <laughs> ใจซ้ำให้
มึงเนี่ย บ่ต้องสแต็กหยังดอกโอ
<laughs>
ย่านเป็นนั่นเป็นนี่อยู่
เอา ต้องระวังตัวเนาะ
อืม
แต่ส้มตำอร่อยใครตำวะ
อืม แม่งสอนตากล้อง
ของโปรดเหรอ ถ้าเป็นพยาบาลรู้ทั้งรู้แต่ก็ชอบกินใช่ไหม
กินปีละ2 ครั้งเอง
อ๋อเฮ้ยเห็นไหมเขากินเบียร์2 ครั้งเอง ความอันตรายจัดอยู่ในแรงไหนสมมติกินหมูดิบจัดอยู่ในแรง A ความอันตรายของกุ้งเต้นให้แรงไหน
เรียกว่าแรงบีเลยแหละ
แซ่บ
เฉียดเฉียดอะไรนะเฉียดอะไรนะ
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ
นี่หมูดิบอันตรายสุดนะนี่เฉียดนะ แต่ก็กินกันอยู่ดี
ว่ามันก็ บ่เคยมีไผ กินกุ้งเต้นแล้วเขาโรงพยาบาลเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้ได้ไงเขาไม่ได้มาบอกพี่
นี่
มี
อืม
มี เขาบอกตัวดีเลยผมเคยดูข่าว มันเป็นเนี่ยคือจะแก้มมันอะ อะไรสักอย่าง
อ๋อคันเฮากินตัวที่ไปปุ๊บมันบ่ มันสิไปไข่ในกระพุ้งแก้มเฮามันบ่
ไม่ใช่แก้มกุ้ง
เอาบ่ อ๋อ
สมัยก่อนแม่ผมก็ชอบกิน
เนี่ยเหรอ
มันมีร้านกุ้งเต้นหน้าปากซอย
อืม
สมัยก่อนนะดังขายดี คนขายเขาตายก็เลยเขาเลยขาย
<laughs>
<laughs> ก็เลยไม่มีคนขายแล้วในซอย
หาคนกินยากนะมันหาคนเฮ็ดกินยากเนี่ย
เหรอทำไมอ่ะ
กุ้งเต้น
ทำไมอ่ะ
คือยังมันหายาก เดี๋ยวนี้เขา ต้องเลี้ยงเด้ ไม่ใช่ได้ขาย
เลี้ยงไก่ช้อนสะอาดอะไรสะอาดกว่า
เลี้ยงมั้ง
เหรอ
แต่ว่าน่าสิบ่เนี่ยวะน่าจะเป็นอันนี้มันเพราะมันการเพราะมันอยู่ในน้ำสะอาดด้วยนะ
แต่ว่าปกติมันจะเป็นตู้ใสๆอ่ะ แล้วก็มีกุ้งเยอะๆแล้วก็ช้อนๆใช่ไหมแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่พริกป่นใส่อะไรยำให้แล้วก็กิน
อืม อ่า อ่า
เคี้ยวกรวบกรวบ เผ็ด
อืม อืม
ถือว่าแปลกใหม่แปลกใหม่
กินได้ยังเผ็ด
พริกนี่แหละผมตำอ่ะ
ไข่ใส่
ผมอ่ะ
บอกว่าจะใส่ยาจะใส่หลาย
<laughs> เดี๋ยวไม่ถึงเดี๋ยวไม่ถึง
ถึงแล้วเป็นไหนเป็นเนี่ย
เผ็ดเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยยาง เฮ้ย
มันยังมียางอะพี่ไม่มียางอายเลยทำอะไรอะ
เออ ช่างหัวมัน
<laughs> ทำอะไรไม่คิดเลย
ด้านได้แอลไอ้ด้านได้แอลตัว
<laughs> ด้านเดา
อืม
ด้านเดา
อืม
ว้า ไปพอยังคลิปนี้40 นาทีเช่นเคยครับ ดูกันแบบม่วนๆ
อืม ไม่มีสาระเลย
<laughs> ทำไมไม่ผลักพี่มาตกน้ำมีคนถาม ยังถ่ายอีกหลายคลิปเนาะ
ไม่มีใครถาม
<laughs>
กินครั้งแรกรู้สึกเป็นยังไงความรู้สึก
ความรู้สึกเฉยๆ
นะ
ถ้าไม่เห็นแต่ได้เห็นแล้วจะกระเดี่ยม ตอนมันดิดเด้งเด้งดิดเข้าดิดออกเนี้ยจะกระเดี่ยม
แค่กุ้งเนี่ยนะ
มันแบบ โดดไปโดดมาอะไรเงี้ยแบบ
จิตมึงนี่อะไร
โดดมาโดนเราอย่างเงี้ย ไม่ชอบเลย
มันไม่ได้กัดไม่ได้อะไรเฮ้ย
ไม่อยากให้มันโดนตัวเรา
เอ้า
ไปไกลเลยนะ อย่ามาโดนตัว
กูนะ
<laughs> ไม่ชอบให้มันมาโดนตัวเรา
มันไม่กัดถ้าว่ามันกัดถ้ามันมีแบบมันไปโดยดีดไปหาตัวเราปุ๊บถ้ามันพ่นยาพิษใส่เพราะว่า นี่มันไม่มีพิษมีภัย
ไม่มันดูน่ากลัว
อืม
เวลามันดีดเยอะๆมันดูน่ากลัว
มันก็ อร่อยอ่ะ
แต่ถามว่ารสชาติก็อะไรมากไหมก็ไม่อะไรหรอก ก็แค่ข้างในมันแฉะๆกัดแตกปลุ๊บในปาก
แต่ถ้า เรากินในตัวสดๆเยอะๆมันจะมีกลิ่นคาวๆหน่อย
ชอบอะดิ
ชอบเลยใครไม่ชอบขาว
<laughs> ชอบขาว
ไปไม่ต้อง มันนี่ก็พามากินรอบสระเขาดอก สระบานพี่โจเอาบรรยากาศเอาพร้อมแน่นอนนึง ข่าวบรรยากาศ
บรรยากาศดีนะ
บรรยากาศดีอยู่ ฝากพี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายเลยพี่น้องเด้อ ก่อนจากกันก็ไม่อย่างไรฝากไว้คือเก่า มักสำราญน้อยๆแต่ให้มักดุนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ โคตรมัก
เย้